มากินนม
กินนมแล้วมากินนม มาแล้วครับ เอ้า คือเว้าครับบัดนะ สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมื้อที่ 4อีหลี หลังจากเจ็บเดือนได้ 3 มื้อ กะมีพร้อมฟาร์มฮักเผลอหลับ ตั้งไว้ตี 3 พุ่นเดะนี่ สิลุกน่ะ แม่เพิ่มทรัพย์ค่ะ ได้ถือกำเนิดแล้ว ได้ลูกสาว ลูกสาวพ่อแก้วตีนโต คลอดน่าจะเป็นช่วงตี 2น่ะ ตี 2นี่ล่ะ เพราะว่าเนี่ย ออกมากะโตเปียกๆอยู่ค่ะ สายสะดือยาวๆ ตอนนี้ก็ทำการเช็ดลูกเพิ่น <laughs> เช็ดน้องแก้วมณี ชื่อแก้วมณีเด้อค่ะ ลูกแก้วตีนโต <laughs> นี่ตั้งให้แล้ว มาเบิ่งช่วง 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งบ่ทันมีอาการ มาเบิ่งก็บ่มีฮอดเส้นอิหยังเด้ เอาเบิ่งสิให้เบิ่งท้าย ออกมาเบิ่งก็บ่มีเนาะ สายอันนั้นน่ะบ่ออกเด้เนาะแบง บ่มีเลยล่ะ หว่าง 4 ทุ่มหั่นน่ะ บัดสิออกก็ออกง่ายๆ จุดธูปบอกปู่เด้ <laughs> จุดธูปบอกปู่เด้ มื้อแลงวานนี่ มาเลยกับพวงมาลัยพวงหนึ่ง เดี๋ยว 3 มื้อจ้ะ 3 มื้อพร้อมฉีดยาแก้อักเสบเนาะ เอาพาหวานมาเลี้ยงแม่ธรณี เลี้ยงปู่ เลี้ยงของหวาน น้ำแดง นมขาวซื่อๆนี่ล่ะ พุ้นลูกสาว เบิ่งก่อน โตบ่ใหญ่แฮงเทื่อ ขาแฮงยังโคตรกองง่องอยู่ <laughs>
แต่มีไข่มุกวะ
ฮะ โอ้ ขาใหญ่กว่าอยู่ เบิ่งขาหลัง โอ้ย ลิงน้อย สินอนจั่งใดลูก จับยกใส่นมแม่แบง เลย ปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ตีนใหญ่อยู่ ก็สิส่ำแก้วมุกดานี่ล่ะ น้องแก้วมณี <laughs> เอ้ย หมานอยู่ ปี 67 ได้แต่ลูกสาว โอ้โห แหกหมานมาแต่เอื้อยใบเฟิร์นแล้วค่ะ พี่ใบเฟิร์นเกิดมีนา มากันยานั่นเห็นบ่ พนันบ่บัดนี้ บ่เกิน 15 มา นับรอบแล้ว ถ้าฮอด 15 นี่ แม่เพิ่มถือว่าอุ้มท้องน้องแก้วมณีได้ปีหนึ่ง มื้อนี้วันที่ 10 หยัง 11 บ่ แก้วมณี หมานๆ ได้ตัวเมียค่ะ สิ้นปีก็ได้ตัวเมียอีก คันบ่คลาดเคลื่อนเด้อบัดนี้ สาวงามตา เออ ยินดีกับแม่เพิ่มด้วยนะ มืดเด้อพี่น้อง ใส่ไฟเล็งเปลี่ยนให้เพิ่นนี่ เป็นสีขาวแต่เมื่อคืนนี่ เตรียมคลอด บอกแล้วเด้ มื้อนี้บ่เฝ้าหั่นดอก ออกเอาเด้อ ดีเด้ล่ะ ลูกเพิ่นบ่มุดไปหาน้ำฝนน่ะ ย่านมุดไปหาน้ำฝน ย่านน้ำฝนเหยียบซะเด้ อ่ะลูก อ่ะ เอาน้องแก้วมณีกินนมน้ำเหลืองก่อนจ้า